ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมปีเตอร์ วันนี้เราจะมาสปอยนารูโตะเดอะมูฟวี่ที่ สาม เกาะเสี้ยวจันทรากันนะครับ ยังไงก่อนที่จะเข้าไปดูก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนเหล่านินจาทั้งหลายสำหรับใครที่อยากมีโมเดลนารูโตะตั้งหน้าโต๊ะคอมสวยๆ ผมมีเว็บสุ่มโมเดลดีๆ จะมาแนะนำคามุยโซน สามารถสมัครง่ายๆ โดยใช้ Facebook รวมไปถึงการเติมเงินก็เช่นกัน ทางเว็บไซต์บอกวิธีการเติมเงินอย่างละเอียด พอเราได้เครดิตมาแล้วเราก็สามารถเลือกสุ่ม โดยจะมีช่องการันตีในราคา สิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า บาท สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่จะได้ของแน่นอน วันนี้ผมจะมาสุ่ม เก้าสิบเก้า บาทกันนะครับ เราสามารถเลือกดูรางวัลในกรงล้อได้ พอสุ่มเสร็จส่งหลักฐานให้เพจคามุยโซน หลังจากนั้นรอรับสินค้าแค่ หนึ่งถึงสาม วันเองครับ อย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆนะครับ เรื่องเปิดมาที่กลุ่มของนารูโตะที่กำลังเดินทางตามคำสั่งภารกิจระดับ B ไม่นานนักก็มีรถม้ากลุ่มใหญ่เดินทางมาถึง ปรากฏชายร่างใหญ่เขาคือเจ้าชายแห่งแคว้นซึกิ ชื่อซึกิ มิจิรุ และคาคาชิก็แนะนำลูกทีมของเขาให้เจ้าชายได้รู้จัก เริ่มจากนารูโตะ ซากุระ ลี ดูเหมือนว่าเจ้าชายจะถูกใจซากุระมาก หลังจากที่คุยกันสักพัก ก็มีธนูของเล่นยิงใส่กระบังหน้าผากของนารูโตะ โดยลูกชายของเจ้าชายชื่อฮิคารุ เหมือนว่าฮิคารุจะสนใจในตัวนารูโตะ ระหว่างเดินทางก็มีกองโจรเข้ามาโจมตีขบวนรถ แต่ก็โดนกลุ่มของนารูโตะจัดการไป และดูเหมือนว่าภารกิจในครั้งนี้จะเป็นการคุ้มครองเจ้าชายกลับเมืองหลังจากไปเที่ยว เช้าของวันต่อมา เจ้าชายคุยกับคาคาชิ ว่าถ้าราชาสละบัลลังก์เขาก็จะได้รับตำแหน่งนั้นเอง และถามคาคาชิไปว่าราชาของโคโนฮะนี่เป็นยังไงหรอ คาคาชิตอบกลับไม่ใช่ราชาหรอกครับ แต่โฮคังเงะเป็นคนที่มีความสามารถมาก และถูกเลือกจากคนในหมู่บ้าน พร้อมบอกถึงความฝันของนารูโตะที่เขาอยากจะเป็นโฮคังเงะ ฮิคารุแอบเหน็บแนมนารูโตะทำให้นารูโตะโมโหมาก แต่คาคาชิก็มาห้ามไม่ได้ก่อน ระหว่างการเดินทางกลับแคว้น เจ้าชายกับฮิคารุได้แวะดูละครสัตว์ ดูเหมือนว่าฮิคารุจะชอบละครสัตว์นี้มาก และมีพิธีกรกล่าวเปิดตัวเสือเขี้ยวดาบที่หายากที่สุดในโลก เสือตัวนี้มีชื่อว่าจามู และกิกี้ลิงน้อยคู่หูของจามู ทั้งคู่แสดงกายกรรม คนที่เข้ามารับชมต่างสนุกไปกับการแสดงของทั้งคู่มาก โดยเฉพาะฮิคารุ เจ้าชายเลยซื้อแม่งทั้งละครสัตว์เลยแล้วกัน ระหว่างที่ทุกคนกำลังยุ่ง ฮิคารุได้เข้ามาเอาแอปเปิลให้จามู แต่ดูเหมือนว่าจามูจะยังไม่ชินกับคนแปลกหน้า จึงกระโจนใส่ฮิคารุ แต่นารูโตะก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน ฮิคารุเขินมากที่ต้องให้นารูโตะเข้ามาช่วย เขาจึงวิ่งหนีไป ตกเย็นของวันนั้น ในระหว่างที่ทุกคนกำลังขนของขึ้นเรือ ฮิคารุได้เอ่ยชวนนารูโตะให้มาเป็นลูกน้องของเขาสิ ถ้าเป็นลูกน้องแล้วก็อยากได้อะไรฉันจะให้นายทุกอย่างเลย นารูโตะไม่สนใจข้อเสนอนั้น ก่อนที่ฮิคารุจะใช้ธนูของเล่นยิงใส่หัวของนารูโตะ ทำให้นารูโตะโกรธจัดเขกหัวของฮิคารุไปหนึ่งที ฮิคารุร้องไห้ ซากุระจึงเข้ามาซัดนารูโตะที่ทำอะไรบ้าๆลงไป ตกค่ำของวันนั้น ทุกคนต่างสนุกกับปาร์ตี้ ฮิคารุได้เจอกิกกี้ใต้โต๊ะของเขา กิกกี้พาเขาไปหาจามู แต่เสือเขี้ยวดาบก็ยังไม่ชินกับมนุษย์อยู่ดี และดูเหมือนว่าคืนนี้จะมีพายุหนักทำให้ต้องรีบขนย้ายสัตว์ต่างๆ ในตอนที่นารูโตะกำลังจะไปช่วยทุกคน เขาได้เจอกับฮิคารุ ฮิคารุบอกว่า ไม่เห็นเป็นไรเลย เขาเบื่อสัตว์พวกนั้นแล้ว ช่างหัวมันปะไรทำให้นารูโตะของขึ้นไปอีกหนึ่งที พร้อมบอกกับฮิคารุไปว่า คนอย่างนายมันเป็นเศษสวะที่เลวมาก พออยากได้ก็จะเอาให้ได้ พอเบื่อก็ทิ้ง นารูโตะไม่ได้ทำอะไรฮิคารุมากกว่าการสั่งสอนและไปช่วยทุกคน ฮิคารุออกมาด้านนอก พายุฝนและน้ำทะเลซัดใส่เรือ ฮิคารุพยายามจะไปช่วยจามู จนเขาเปิดกรงของจามูได้สำเร็จ น้ำทะเลพัดร่างของฮิคารุจนตกน้ำ แต่จามูก็มาช่วยเขาไว้ได้ทัน แต่ดูเหมือนว่าจะยื้อไว้ได้ไม่นานก่อนที่ทั้งหมดจะตกลงไปในน้ำ แล้วพระเอกตัวจริงก็โผล่มา นารูโตะได้ใช้คาถาแยกเงาเพื่อช่วยฮิคารุ จามู กิกกี้ไว้ได้ ตัดมาที่รุ่งเช้า ดูเหมือนว่าสัตว์ทุกตัวจะปลอดภัย และจามูเริ่มเชื่อใจฮิคารุแล้ว นารูโตะเข้ามาขอโทษฮิคารุเรื่องที่ชกไปและพูดจาไม่ดีใส่ พร้อมเสริมว่านายเนี่ยสุดยอดไปเลยนะ เหมือนว่าทุกคนจะปรับความเข้าใจกันแล้ว ไม่นานเรือก็ถึงเกาะ ทุกคนเดินทางมาถึงปราสาท แต่ก็ไม่มีใครออกมาต้อนรับเลย จนบาตาบารัฐมนตรีของเมืองออกมาทักทาย เจ้าชายถามถึงพ่อของเขาหรือราชาของเมืองนี้ บาตาบาตอบว่าราชาน่ะตายแล้ว พร้อมมีกองกำลังมาล้อมกลุ่มของเจ้าชายไว้ บาตาบาเสริมว่าต่อไปนี้เขาจะสืบทอดตำแหน่งราชาเอง และสั่งให้ทหารจัดการกลุ่มของเจ้าชายซะ คาคาชิได้สั่งให้ลูกทีมคุ้มกันเจ้าชาย หลังต่อสู้กันสักพัก ก็มีหัวหน้ากองทหารโคเรกะเข้ามาช่วยพวกนารูโตะอีกแรง โคเรกะได้เตือนสติของเหล่าทหารไปว่าได้สติสักทีทั้งหมดเป็นแผนของรัฐมนตรี คาคาชิได้เข้ามาถ่วงเวลาก่อนที่จะให้โคเรกะพาเจ้าชายกับฮิคารุหนี พวกเขาตัดสินใจที่จะไปรวมตัวกับพวกโคเรกะบนภูเขา หลังถึงที่กบดาน เจ้าชายและฮิคารุได้เข้าไปดูอาการของราชาที่นอนไม่ได้สติอยู่ ก่อนหน้านี้ราชารู้แผนในการก่อกบฏของรัฐมนตรี ก็เลยส่งเจ้าชายกับฮิคารุไปเที่ยวที่แคว้นต่างๆ เพื่อให้ปลอดภัยชั่วระยะ ท่านกะว่าจะสะสางเรื่องราวให้จบ แต่พวกรัฐมนตรีก็จ้างนินจามา นินจาใช้วิชาแปลกๆใส่ร่างกายของราชา ทำให้บางส่วนกลายเป็นฟอสซิล ซากุระได้ลองใช้วิชาแพทย์เพื่อรักษา ก่อนที่ราชาจะได้สติ เขาบอกกับเจ้าชายไปว่า ฟังพ่อเป็นครั้งสุดท้ายนะ เจ้าจะต้องสืบทอดตำแหน่งราชา พร้อมบอกกับองครักษ์ทุกคนว่าช่วยคุ้มครองมิจิรุกับฮิคารุด้วย ก่อนที่เขาจะจากไปท่ามกลางแสงจันทร์เสี้ยว และเสียงโห่ร้องจากทุกคน โคเรกะได้บอกถึงแผนที่จะพาเจ้าชายกับฮิคารุลี้ภัยออกไปนอกแคว้นก่อน เขาได้วานให้ลูกน้องเตรียมเรือเพื่อให้พวกเจ้าชายหนีไป ก่อนที่จะมีนินจาสามคนเข้ามาขัดขวาง นารูโตะไม่สามารถสู้ได้เลย เขาโดนเล่นงานจนแน่นิ่งไป ทั้งสองฝ่ายเข้าต่อสู้กัน ก่อนที่จะมีนินจาหนึ่งคนใช้วิชาแปลกๆใส่แขนของคาคาชิทำให้แขนของคาคาชิกลายเป็นฟอสซิล ในตอนที่หัวหน้าของนินจาจะเข้ามาปิดฉากคาคาชิ ก็ได้โคเรกะเข้ามาขวางไว้ ก่อนที่เขาจะพลาดถูกทำให้เป็นฟอสซิลทั้งตัว และถูกทำลายไปต่อหน้าต่อตาของทุกคน ในตอนที่ทุกคนกำลังจะโดนเล่นงาน นารูโตะที่ได้พลังจากจักระของเก้าหาง เขาได้เข้าเล่นงานนินจาร่างใหญ่ที่ชื่อว่าคองโก และนินจาสาวที่ชื่อฮิริบานะ นารูโตะได้จัดการทั้งสองคนได้อย่างอยู่หมัด ก่อนที่ทั้งสามนินจาจะล่าถอยไปเพราะว่าจับตัวเจ้าชายได้แล้ว พวกนารูโตะได้เข้ามาคุยเรื่องแผนในป่า เขาตัดสินใจว่าจะเข้าไปช่วยเจ้าชาย และดูเหมือนว่าจามูและคณะละครสัตว์จะเข้ามาเจอตัวพวกเขา ตัดมาที่ตอนกลางคืน คณะละครสัตว์และคาคาชิที่ปลอมตัวมาได้เข้ามาที่ปราสาทเพื่อแสดงโชว์ เกือบทุกคนในปราสาทต่างออกมาดูละครสัตว์ทำให้พวกของนารูโตะล่อเข้าไปด้านในปราสาทได้ ซากุระได้ให้สัญญาณคาคาชิ ก่อนที่คาคาชิจะเปิดฉากโจมตีพวกทหาร รวมถึงทุกคนในคณะละครสัตว์ก็ร่วมสู้ด้วย ในขณะที่นารูโตะกำลังขึ้นไปช่วยเจ้าชาย ก็ได้มีคองโกเข้ามาขวางเอาไว้ ล็อกลีอาสาที่จะจัดการเองและให้ทุกคนล่วงหน้าไปก่อน พอวิ่งไปสักพัก พวกเขาก็เจอกับฮาริบาระ ซากุระอาสาจะจัดการเอง พวกเขาจึงรีบวิ่งขึ้นไปอีก แต่รอบนี้เจอกับหัวหน้าของสามนินจา และพวกทหารที่ล้อมเอาไว้ ก่อนที่จามูจะเข้ามาช่วยพวกนารูโตะทำให้หนีไปได้ ตัดมาที่ลี เขาได้ถอดเหล็กที่ถ่วงขาของเขาออกทำให้เขามีความเร็วเพิ่มขึ้น และสามารถจัดการคองโกได้อย่างง่ายดาย ฮิคารุและจามูได้ขึ้นมาถึงด้านบนของปราสาท แต่เป็นอีกด้านหนึ่งกับที่เจ้าชายอยู่ หัวหน้านินจาได้ตามขึ้นมา ก่อนที่นารูโตะจะเข้ามาขวางไว้ นารูโตะโดนหัวหน้านินจาเล่นงานยับเยิน ทั้งซากุระหรือว่าลีที่ตอนแรกเหมือนจะสู้ได้ก็โดนเล่นงานจนหมดสภาพ แต่ด้วยพันธสัญญาของทั้งสามที่จะปกป้องพวกพ้องทำให้พวกเขามีแรงที่จะสู้ต่อ ในส่วนของเจ้าชายที่ถูกรัฐมนตรีบังคับให้โดดลงไปตาย ดูเหมือนว่าแผ่นไม้ที่ยืนตอนนี้ใกล้จะหักเต็มที่แล้ว เจ้าชายมองไปรอบๆ พร้อมเอ่ยขึ้นมาว่า ลาก่อนนะฮิคารุ ก่อนที่แผ่นไม้จะหักลง ทุกคนต่างคิดว่าชีวิตของเจ้าชายจบลงตรงนั้น ท่ามกลางเสียงที่เงียบสงัด นารูโตะได้เตือนสติฮิคารุ ทำให้ฮิคารุได้สติ เขาขี่จามู กระโดดข้ามปราสาทไป ฮิคารุเขาได้ยิงธนู ท่ามกลางพระจันทร์เสี้ยว ลูกธนูได้ตัดผ่านเชือกที่รัดคอของเจ้าชาย นารูโตะได้ใช้คาถาแยกเงารับร่างของทั้งคู่ไว้ ส่วนลีกับซากุระก็ได้จัดการสองนินจาไปได้ ฮิคารุเข้ามาดูอาการพ่อของเขา เจ้าชายยังไม่ตาย รัฐมนตรีพยายามจะหนี แต่ดันมาเจอพวกของเจ้าชายเลยโดนเจ้าชายไล่จัดการ ในตอนที่ทุกอย่างเหมือนจะจบลง หัวหน้าของสามนินจาอิชิดะเตะได้เล่นงานใส่ขาของนารูโตะตอนทีเผลอ นารูโตะพยายามใช้กระสุนกงจักรเข้าต่อสู้ แต่เพราะขาของเขาที่ไม่สามารถควบคุมได้หนึ่งข้าง ทำให้แค่การเข้าไปโจมตียังลำบากมาก จนเจ้าชายทนไม่ไหว รวมถึงการช่วยเหลือของทุกคน ทำให้กระสุนกงจักรกลายเป็นรูปเสี้ยวจันทรา และสามารถเอาชนะอิชิดะเตะไปได้ เรื่องราวที่แสนยาวนานได้จบลง ท่ามกลางหมู่ดาวและพระจันทร์เสี้ยว เจ้าชาย ไม่สิ ตอนนี้เขาคือราชาองค์ใหม่ ทุกๆคนให้คำสัญญาว่าจะไม่มีวันลืมช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยกันเลย แล้วก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ The Movie นี้ ฝากเพื่อนๆ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเรากันหน่อยนะครับ และในช่องของเราก็จะมีคุณแบล็กเข้ามาร่วมพากย์ด้วย ยังไงก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆ หรือว่า The Movie เก่าๆได้เลยนะครับ ส่วน The Movie หน้ารอติดตามชมได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลา เจอกันใหม่ The Movie ที่ สี่ ครับ